ว่าป้ากูไม่ตายปนไหนของกู มันให้กูมัดเอวมันนี่เอวไม่ใช่ไหมถึงที่นี่กูนุ่งปลาจุกถึงลมก็ปัดว่าป้าแล้วกูว่าป้ารังก็จับจับโบจับจับโบกูไป พอไปถึงใส่ยายกวนหน้าแก่กูตามหมอว่ามันป้าไปหน่อย มันไปปลาน้อยเนี่ยตั้งกูรู้ล่ะ ป้าไปข้างตีนไปปลาตีน ไปประมาณสัก200 เมตร เลยมันแหวไปน้อยมึงวะไม่รู้ปลาตอกติระดาติระดา ไป ไอ้บังกะโลริโยน พลาดก็ไป แต่พอวันก็มันเร็วพอรอก้าวไปในห้องจากบานอู้ ปิดมาแล้ว ก้าวไปในห้องไอ้กูตึงกันนี่กูหนังบนโรกว่า มันว่าพี่ตอง เป็นนางบนโรกว่าพลางๆน้องอีก้าวไปอาบน้ำตะกิด จ้าจ้ากูก็ นั่งบนโรกว่า นั่งกล่าวมันเสียง กูไม่อยากอีเจีย นี่ต้องจะมาประจำอ๋อมึงจะไม่เจอตามใจเด็ดมอเด็กกู นะกูนอนกล่าวมันนี่ ไม่ได้บา ไม่โดยจำปรีเจียลุงอ๋อตามใจมึงเจอไม่เจอแต่กูลายมึงกว้างหมอก็ใช่ไหม เดี๋ยวใจดึงมันออกมาจากห้องน้ำ หมอกูตามมามันนั้น นุ่งไงได้ หมอ ว่ามันนุ่งไงได้ กูยิงแต่ดุงปลากูรู้ล่ะ ส่วนใหญ่ในดุงปลากูรู้ออกจากห้องน้ำ จะแตกแม่มแกเปลือย ไม่เชื่อโอ้ตามใจมึงเจอไม่เจอตามใจมึงนะแต่กูลามึงกว้างกูลามึงกว้างนะ ตอนเตะมันนั่นนะแกเปลือยออกมาจากห้องน้ำมอนาได้ว่าในหน้าตองมันเข้าปรีด มันก็จับเบืองพึ่งเจอไปนั่นแหละ มัน จับเบืองพึ่งเจอ ไหนจับมึงไม่กว้างจะหน้ากว้างกันแล้ว จะหน้ากว้างนี่แก้มลาวไปที่กันนี่พอเสร็จแล้วนะ มันก็จัดการตาแปง นะถ้าแปงตาตามหน้าตาตามคอเรียบร้อยเสร็จแล้วมาทารักแร้ ทารักแร้มือ นะทาเด็กมือตั้งซ้ายตั้งขวาเรียบร้อยเสร็จแล้วมาทารักแร้ตีน ทาตรงไหนก่อนรักแร้ตีน ตรงไหนที่รักแร้ตีนล่ะ กูแกวันนี้แหละไม่อ้อนรู้อ่ะ รักแร้นะมันมีตั้งซ้ายตั้งขวานะรักแร้มือแต่ถ้าว่ารักแร้ตีนนั้นมันยังอยู่ข้างเดียว นั่นแหละ พอเสร็จแล้วกูไม่ทันได้เตรียมตัวมันว่ำ มันไปว่ำเลยมันกูด ไปกันแล้วมันเกมเลยหนึ่งเนี่ยถึงก็กูกำลังขึ้นเต็มเรียมัน แต่มันคนยิ่งหยาดมันห้ามจริงมันเกินเจ้ามันถึงมันอมใกล้กู พ่อก่อนมันก็คอยออกลาว จะเต้นแม่มันออกดูหรออ๋อหรือ ในกระดาชวนเจตาไปหาอาจารย์ และพระกันตดีใจ นางน่าไปมากลาย ในกระดาชวนเจตาจะไม่ได้มาว่าโยคีดีอะไร อายาติราบา เอ้า ใคร เจอเหมือนจะลุกลุก รอมานี่ วัดดีอาจารย์เด้อก็จะก็นึกว่าใคร แล่ใครก็นึกว่ามึงว่าก้าวแกจักลงก็ยึกยึกเอาเว้ยมึง อะไรก็ได้ลูกสาวกาบากา อยากรักมีความ ร้องตามใจ มึงจากแคว้นแดนเวียงชัยชนะแล้ว ให้ลูกแก้วกลับมา บุญปลูกลูกพ่อ อย่ารีรอ ลูกแล้วนะ แม่ของลาวเก้าเจ้าไม่ถือมา กูย่างปลาย่อพันควาย มาเด้ มึงมาแล้วอย่าแก็บลับ พัดเป็ดกบร้อยอานา นั่งก่อนอย่าร้อนใจ ต้มเปรตพระไล ร้อยนักแรง ออกกับแกล้มของดีดี ในครัวมี ไม่ต้องแล้ว จ้ามึงกรุบดึกดึก กรุบดึกไม่ทันเจ็ดแม่มึงเขา อ๋อร่าง อ๋อร่างลงเรา ไม่รู้อะไรกันมาไม่จ้ากันมึง ไม่รู้นี่ไม่จ้ากัน นอนกลางโลกนอนกลางกากมิ้นจะดูกากมิ้นจะกันดู ว้าย มึงปลื้มแล้วแหละไอ้แกนี่ ใครย่อกูไอ้แก เบลอกัน แต่ว่าหันแล้วก็จะหมูปลายฮะ ไอ้ไรหมูปลาย หมูปลายก็ไม่พรูเลย โอ้ แล้วกากมิ้น ก็กินมากเลย มันก็เบลอเลย ไอ้โรปลาตราหยัดแม่เลย เบลอเบลอกันเลยแกนี่ แล้วบ่รู้ไม่จ้า อีโจปิน แล้วก็บ่อยมองตา แล้วก็ ไอ้ โรมา สมอโรมา ไอ้ไรโรมาโรมาไอ้ไรกูก็ยังกันสมอสมอกับโรมาโรมาแล้ว โอ้ไหลมองท่านั้นมึงแหละมาตัวไอ้ยะ นั่นในเต็มกลองนะ คือยังเป็นเด้ไอ้จัง โอ้ก็ดูแล้ว มึงไปรบก็จึกยักษ์ ทีนี้แต่งงานกับ กว่าใจ นั่นแหละแก ไปเราก็จะคำว่ามึงแปรเปลี่ยนไม่มี ไม่มีทาง เพราะเดี๋ยวกูก็จะบนครูก็จะบนครูก็จึกครู ก็จึกว่าครู ไม่ทราบว่าครูหมอดูนะ โอ้อันอาจารย์แบบว่าตอนนี้บนครูหมอดูนะกูก็บนครูก็จะหมอดูนะ พอรู้รบยักษ์จะนะกูบนรักก็รับโดรา มาแต่เก อาจารย์ท่านก็รับโดราด้วยนะ หน่วยรมพอได้ โลกอาจารย์วนโอ้ยตัวนี้ชัดเจน มึงเราโดก็จะโดราด้วยไม่ก่อยก็ ใครว่าง เดินเต้นี่ตั้ง เดือน เดินเย็นตั้งเดือนเดินนก ตั้งเดือนไม่ว่างเลย นี่อาจารย์ถึงก็รับโดราจิต โดราจิตอย่างนี้ รับก็รับได้แต่มันขี้เมานี่ กูเหนื่อยก็ได้จิตเราบอกเมาก็แล้วไหม ออกมาเดินตามหน้าโรง ส่งเครื่องโดราจะเดินไล่ กูแล่มันกับไก่ชนมันนั่น โดราจีเนี่ยผมเมาเลี้ยวเร็วเลยก็เรยตัวนั้นนั้น ฮัลโหลพอดีก็ รับโดรากันก็รับว่าแต่เก้ นี่เดี๋ยว โอ้อาจารย์ท่านรับโดราแต่เก้เลย ก็รับโดราก็จะแต่เก้เลย แต่ว่าเก้ อาจารย์นะสมัยนี้มันน่ายากัน ก็ไม่ปลื้มโม แต่ว่าเก้อยากคอยแต่งคนก็ได้นะตาใครเก้ ก็เตะกันจริงไอ้กว่าป้า อันนี้ก็มึงไปกันดีกันดีกันก็ว่า กระโจกกระเจกระโจกโจกดีหรือนะ ก็บอกแปรปวนไม่บิดตังอาจารย์เป็นดีดีวะ อาจารย์เจ้กาตาปว่าหลวงจะคิดจัง เป็นสิริมงคลในการเดินทาง ดีกันปันนี้ กูให้เป็นนักราคาถาอักขระ เปิดกันดีวะ แต่คาถาแบบเพื่อนคาถาไม่ใช่ยาวเลยนะว่ามึงดึงไปดึงในเมืองมึงตองเลยนะมึงขึ้นโอมก่อนนะ ขึ้นแบบปลือก่อนขึ้นโอม ขึ้นโอมก่อน ก็สมัยก่อนก็เรียกขึ้นโอมพี่เลย คาถามันดาคาถาก็ต้องขึ้นโอม โอมนั่นลาว โอ้ มึงมันรู้เรื่องของแขกของอะไร ก็ขึ้นโอม นั่นแหละว่าโอมนิ่งกูมันนิ่งล่ะ หากูมันหาหมี ต้องจำคำนี้ขึ้นใจรับรองว่าคนในเมืองต้องรักมึงกันทั้งประเทศ โอมนิ่งกูมันนิ่งล่ะ หากูมันหาหมี ก็แค่นั้นเลยลูก แม่เอ้ย ดีใจอาจารย์เอ้ย ไปก่อนครับ ไปก่อน
ก็ไม่ประกาศได้ดิ
มึงเอาของทนหรือจะได้
เอาจะได้แหละ
แม่ก็ดีก็ดี ของแขก
เอาไหม อ๋อยนั่นเลยชัดเจน ของแขกและของดี ของพุทธนี่มันไม่กล้ามาต้านอะไร แต่ว่าเป็นของแขกเลยชัดเจนเลย
มึงรู้ก็ดีภาษาแขก
พอเล่า คำไหนถ้าไม่ใช่ก็ปรึกษาไก่หมอก็ได้ เพราะหมอแขกก็แล้ว
นั่นก็ได้มึง ก็ถ้าไม่ใช่ที่คำว่าถ้ามึงท่องขึ้นใจรับรองคนรักกันจะมึงทั้งเมือง
แล้วคาถาว่าพรือไม่รู้
กูว่าคาถาว่าปากกูกะบอ หมากูกะแบะ ปากูกะบี แล้วกาบู กาบู ท่องให้ขึ้นใจรับรองว่าคนรักมึง และมึงจะมีความว่าหล่อหล่อกันจะเหมือนโนราเจกันจะ
ติ นะ วันเสาร์นะโมนะ วันเสาร์นี้ยัง 2 วันแล้วนะ เตียนคำมากแล้วมึงไปหากูนะ ปันกูปัน ไอ้ไรดีปัน คาถาแขก
เลยนี่คาถาแขกเลย
ไอ้คาถาแขกแต่อาจารย์นายกูเรียกเดียวใจนั้นปัน กูไม่ทุ่ม มึงไม่ทุ่มนะ
กูว่าไม่ใช่ภาษา ไอ้คาถาแขกกัน กูว่าไม่ใช่แขก
แขก แม่เตียนคำมากแล้วแต่กองเลย กูปัน ปัน ปัน
กูว่าไม่ใช่ ไอ้ยำนี่เตียง ปะนี่นี่ว่ามึงท่องตะ มึงท่องแล้วกูอีเปรย์ไอ้ เด็กเดียวมัน เดี๋ยวอาจารย์ให้มึง แกว่าพรือแล้วก็ แกว่าปากูกะบอ ปากูกะบอ กับพ่อกูกะบะ ไอ้ยะ ปากูกะบอ พ่อกูกะบะ ปากูกะบี หมากูกะแบะ แม่กูกะบะ ไอ้ยะ ปากูกะบอ พ่อกูกะบะ หมากูกะแบะ ปากูกะบี ผีกูกะบะ เจ็บเหมือนหน้าว่าเลือดแต่กู มึงก็ว่าหน้าปอน ท่องไปลดลดที่ ปากูกะบอ พ่อกูกะบะ หมากูกะแบะ แม่กูกะบะ ปากูกะบี ผีมึงกะบะ กาบู กาบู มึงกูกะบะ มึงแกตั้งเพศ ไอ้ยะจะแตกแม่ ไอ้กี้ ยกขึ้น ยกขึ้น ไปอำเภอ ไปอำเภอ เด็ดไปใส่ป่านี้ถึงเนี่ย ไปโอนคาถาลบนะ
ยกขึ้นนะ ไม่ยกขึ้นกูแทงหว่างร่องด้านนี้ในตายโหงนะ ยกขึ้น กูไม่ได้มา ที่นี่นะ ยำอยู่จุดไม่ใช่ปลาพงลงลากว่า อ่ะ นั่นคือก้อมเกาโลนั่น ไอ้ซื้อยกขึ้นนะ ได้ยินไหม หนึ่ง จะแทงหว่างร่อง สอง เฮ้ย แม่มเรือกับเรา เราก็จะกันธรรมดา เจ็ดเมื่อก็จะตายโหงอะ อันนี้พระก็เบื่อติดรางก็เดี๋ยวลูกสูนประจำ มันนับพี่น้อง ลูกสูนพระก็ตายได้ นี่กูรุ่นนี้มันเป็นพระก็ติดราง เจ็ดแม่มฆ่าคนไปนี่ อ่ะ รวย เดี๋ยวกูลากไปตั้งบนถนนดีวะ ที่ว่ารถ 10 ล้อมา ที่ทุกมายางมาเหยียบขึ้นบนกัน กันนี้ตรงรุ่งเช้าก็มาพลิกรถ ก็ว่ารถ 10 ล้อเหยียบนะ แผลลูกสูนกลบเกลื่อนไปเลย ลากไปทุ่มบนถนนดีวะ เฮ้ย โอ้ นั่น ว้าสิ ไอ้จัดมา นู่นก็จะพ้นไว้นุ้ยแล้วกันนะ
โอระปอนใจใจที่ตาลากอาจารย์ ระปอนใจใจที่ตาลากอาจารย์ โยคีตานปากกาย ก็แต่ระบายนักหนา ชักชวน 2 ปีตอนนี้มีรอรา และกันดากาวังวังรายงาน ไอ้วังรายงาน
ก็ 7 วันผ่านพ้นล่วงเลยไป นายพูนไปหานักรบตอนนี้ก็ยังไม่กลับ ไม่แน่ใจว่าก็จะได้หรือไม่ ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ทำให้บรรดาเจ้า มีความทุกข์ระทม จะแก้ปัญหานี้กันอย่างไร พี่น้องหาความเข้าใจต่อนะ
วันเวลา